สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Steve Family ผมไฮเป็นกวินนะแล้วก็โบ๊ทคุงฮะโบ๊ทโบ๊ทคุงครับ
อืม
ครับโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ทอยู่ไหมฮะ
อืม
โบ๊ท โบ๊ทคนไปไหนครับ
อืม แม่งมืดโอเคฮะก็สวัสดีครับ
ทำไมอยู่ๆก็พูดไม่รู้เรื่องขึ้นมา
อยู่กับผมโบ๊ทนะครับผมแล้วก็อยู่พี่เป้นะครับวันนี้ครับ เฮ้ยเหนื่อย เดี๋ยวพาไปดูเหมืองกันก่อน
คือ เรา เราก็ขุดกันเป็นตัวตุ่นเลยฮะ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูเหมืองนะครับโอ้เหนื่อยอะมองตรงนะครับ การเล่น
หลังจาก part ที่แล้วเราก็บอกว่าเราจะไปขุดเหมืองใช่ไหมแล้วก็
ใช่
ขุดกันไปพอสมควรเลยแหละ
คุณครับ ขุดกันเป็นรูเยิบเลิฟยูเลย
ก็บอกเลยฮะว่าคุณ รู้เยอะ เอาละ เดี๋ยวผมก็มีหน้าที่ทำพวกเกี่ยวกับอาหารทรัพยากรแล้วก็ทำอาหารนะเป็นพ่อบ้านที่ดีนะครับ
ครับผมก็มีหน้าที่สร้างนาซา สร้างนาซา
<laughs> สร้างนาซาเลยเหรอ
เดี๋ยวผมพาไปดูเหมืองก่อนครับนะครับเราก็ขุดแร่กันได้เยอะเยอะมาก เดี๋ยวเราไปประเด็นนะเดี๋ยวผมทำฟาร์มออร์แกนิกให้เป้รู้สึกว่าเขาทำไม่เสร็จสักทีถ้าผมไม่ทำให้เขา โอเคผมต้องเป็นคนลงมือทำเองครับ
อันนี้เรียบร้อยแล้วเอ้ยไม่โบอสคุงตรงกลางตอนแรกพี่ก็จะทำอย่างนี้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ทำเพราะว่าเดี๋ยวพี่วิ่งออกมาแล้วพี่ก็จะเหยียบทุกอย่างที่อยู่ข้างหน้าพี่
พี่เรา epic ไงเราโดดเลย
เราโดดเลยเหรอ
อีเราอีพิมิอีพิมิ
นี่ปีดิมิกเลยมึง โอเคครับ
พี่เป้ไม่สบายแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวก่อนพี่พี่มีวิธีละ
นี่ฮะเดี๋ยวเรา
ผมไม่สบายอ่ะ
นี่ครับ
หายใจลำบาก
นี่ฮะนี่ครับนี่ครับเดี๋ยวเราพาไปดูเหมืองนะนี่ฮะเห็นเหมืองไหมครับเปลี่ยนไป โอ้โห คุณเป็นไส้กรอก
มันเป็นไส้กรอก
ตรงนี้นะครับเราจะ
อย่าอย่าพูดหิวหิว
เออว่ะเราจะลงไปตรงนี้นะครับมันจะเป็นอะไรนะ แร่ตรงนี้นะเราไม่ได้ขุดอีกเยอะเลยนะครับมันเขาเรียกว่าทางเชื่อมเหมือง นะครับเหมืองใหญ่เหมืองใหญ่
สางเสื้อเหมือง
เอ้ยไม่ใช่มาผิดทางโอ้โหแม่ง เสียดายเวลาขึ้นแล้วก็ใครทำทางเดิมเนี่ยโอ้ยทำโคตรห่วยเลยห่วยจริงนะครับท่านผู้ชม
อ้าวอ้าวอ้าวยังไงยังไง
เออ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนไอเสียงเมื่อกี้มันคืออะไรครับ
นี่ทางนี้ทางนี้ครับทางนี้
อ่า
part นี้ครับ เราไปขุดแร่กันมาเยอะแล้วนะครับผมก็จะ มาทำจรวดให้ดูสักลำหนึ่งนี่ฮะเราก็ยังยังไม่ได้ขุดแร่อีกเยอะเลยนะครับ แต่ตรงนี้คือเราได้แร่มาจากตรงนี้เยอะมากนะครับ ขุดเต็มที pickaxe นี่แบบ
เดี๋ยวพี่ต้องเอาเอาเหล็กไปตีซะหน่อยละกันจะได้มันจะได้รวมเป็นเขาเรียกอะไรนะ
ใช่พี่ รวมเป็นหนึ่งเดียว
เป็นอันที่สมบูรณ์แล้วอ่ะ
ใช่ครับ เราจะ
อ่า
craft จรวดกันนะจ๊ะ
โอ้โหถ่านหมดหมดเลยอะ
ต้องเอาเหล็กไป เออว่ะ ฐานที่สำคัญ
ขอตั้งชื่อ Mod นี้ว่าถ่านกี่อันก็ไม่พอ
คือมันใช้เยอะครับ
กาแล็กติกครับคือใช้เยอะมากจริงครับ ทำไมมันไม่ทำไมมันไม่ตีอ่ะ ไม่ไม่ตีอะลูกอลูมิเนียม
เอา
steel แล้วก็ บอนอลูมิเนียม
ทิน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 
steel
ทินอยู่ไหน ทินทินทิน
ไม่ถูกแล้วมันไม่ตีอ่ะ
iron tin tin
อ๋อรู้แล้วว่ามันไม่ตีกูวางผิดที่
ไหนไหนไหน
โอ้ ชีวิต
มันใช้สองอย่างละสองอันไม่ใช่เหรอ
ก็ก็ใช่ไงเมื่อกี้วางผิดที่วางไปแถวเดียว ก็ว่าเหมือนลืมอะไรบางอย่าง
เครื่องมัน ผมไม่เข้าใจนะว่าเครื่องมันมีตั้งเยอะยังแยะทำไมพี่เป้ไม่เอาวางไว้ขั้นเดียว ทำไมพี่เป้ไม่แบ่ง
ก็สวยอ่ะ
ไม่แบ่งกันตีครับ
อ๋อเออมันจะได้เร็วๆเนาะ
ใช่
พี่ก็ไม่รีบไง
อ่าผมรีบอะพี่
อ่าอ่าได้ได้อ่าเดี๋ยวแบ่งเอาไว้
ผมรีบอะครับ
ได้ครับได้ครับได้ครับโบทได้ครับโบทตามตามสบายฮะตามตามที่พอใจเลย
แน่นอนนะพี่
อ่ะเดี๋ยวเราย้ายมาอีกอันหนึ่งแล้วนะครับ โอ้เสียงตีแม่งเพราะพริ้งมากจริง
ไอ้สีดำที่ใช้อะไรบ้างนะพี่ไอ้สีดำ
ไอ้ steel อะเหรอ
ใช่แม่งเล่นมากี่ครั้งก็ไม่ไม่เคยจำได้ทีครับ
เอาเอาเหล็กที่ที่ตีเป็นแผ่นแล้วอ่ะมาวางเยื้องๆกันเอ้ยมาวางไว้อันหนึงแล้วก็เอาถ่านวางไว้ข้างๆด้านขวาหนึ่งอันข้างบนหนึ่งอัน
อ๋อ ข้อมูลหนึ่งอันโอเค
อ่า โอเค
มันมีสามเครื่อง
เอาเหล็กมาทำ steel กัน ปึ๊บ
ถ่าน
เสียงผมเปลี่ยนนิดหน่อยนะฮะเนื่องจากไม่สบายนะครับผม
ถ่านไม่พอผมว่าผมไม่ทำอันนี้อะผมผมไปทำ
ไม่ค่อยสบาย
หัวจรวดเดี๋ยวไปทำแล้วนะตูดจรวดสองตูดจรวดข้างๆ
หัวจรวด แล้วแล้วจรวดนี่ต้องขัดไหมโบท
เดี๋ยวผมบอกนะครับว่าไอ้ตรงเนี้ยครับนี่เดี๋ยวผมนี่ตรงนี้เดี๋ยวผมเอาเอาออกมาก่อนเอามาก่อน โอเคใช้ทั้งหมด
เอาละครับเอาแรกไปเก็บแป๊บนึง
ใช้หมดอย่างละสี่อันนะครับ
เมื่อก่อนเราแคสเองมันหยาบคายมากเดี๋ยวนี้เรามากันแบบสุภาพมากเลยนะปัญญาชนมาก
ก็ เราก็ ทุกวันนี้เราก็ยังหยาบคายเหมือนเดิมครับ
เราเราหยาบคายกันอยู่ฮะแต่ว่าเราเขาเรียกอะไรเราแบบน่ารักน่ารักนะฮะผม
ขนาดนั้นเลยพี่เฮ้ย
เอาแล้ว
ไอไอ ไอ
อันไหนบอส
ไอเศษ
อะไรอะ ไอเศษอ๋อไอเศษเศษโอเค
ไอเศษ
เป็นชิ้นๆเลยทีเดียว
เราไม่
บอสทำไมแร่มันหายไปอัน
คือมันก็ไม่ใช่มันไม่ว่าเราจะแบบว่าไม่หยาบเรามีหยาบครับแต่เราเราเขาเรียกว่า มันมีหยาบแหละมันไม่มีแบบเป็นเชิงมันไม่ได้ที่คนเราจะไม่พูดเลยนะครับ แต่เราก็ปรับให้น้อยลง
เขาเรียกแต่พอดีแต่พองามอ่ะ
อ๋อพอดีพองามครับ
พองามครับ ยอดโพงามเลย
ปึ๊บอ่า
เดี๋ยวนะหาทินก่อนพี่จะทำอาหารกระป๋องตุนเอาไว้เยอะเลยเพื่อไปที่นู่นจะได้ไม่อดตายนะครับ
รักไม่มีเปลี่ยนแปลงอย่างนี้ อย่างนั้นยังรักเธอมากแค่
รักเธอมากกว่าใคร
ในใจฉั
ไหม
น รักไม่มี
เจ๊ไม่ยอมเปลี่ยนแก
เจไม่ยอมเปลี่ยนแกงแป๊บแป๊บแป๊บ อะไรคือเจไม่ยอม
แร่
คือนี่ผมผมกับผมกับพี่เป้วิ่งกันไปวิ่งกันมาสวนกับรถไฟครับ
เป็นไงพอไหมพอไหม เออ <laughs> เราทำงานกันแบบโตเป็นขนมากเลยนะครับ
ตัวเป็นขนไปดึงทำไมต้องตัวเป็นขนวะ
อันนั้นมันขี้เกียจตัวเป็นขน
เออ
เออทำงานโตเป็นระวิงมือเป็นระวิงเออ
วิ่งวิ่งไงแบบทำงานเสร็จตบเลยวิ่งทำให้เสร็จตบวิ่ง
ไม่ใช่อันนั้นมันโหรุนแรงไป
เราต้องใช้ทั้งหมดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
ไหนไหนจรวดอยากเห็น
พี่เป้เดี๋ยวไปนึงนะครับมันยังยังไม่เสร็จเดี๋ยวมันรู้สึกว่าได้ได้ได้แล้วล่ะ เดี๋ยว แบบนึงทุกคนคงจะเห็น เห็นภาพหรือไม่เห็นก็ต้องรอดูตอนมันเสร็จดีกว่านะครับเดี๋ยวผมขอ ขอ
เราต้องค่อยๆทำทีละส่วนบดมีเยอะไหมเนี่ยของถึงไหนแล้ว
เดี๋ยวของขาดรู้สึกว่าขาด
เราเอาถ่านมาตุนไว้บนนี้ทำไมเนี่ย เอาตุนไว้ทำไมก็ว่าถ่านมันหายไปไหน
เดี๋ยวเราต้องทำอะไรนะ เราต้องมีกระป๋องหนึ่งอันนะครับแล้วก็ไอเขาเรียกว่าไอ
เก็บเงียบเลย
มีกระป๋องหนึ่งอัน
งั้นพี่เอางี้โบ๊ทงั้นเดี๋ยวเราแยกหน้าที่กันเดี๋ยวพี่จะเป็นคนทำท่อจรวดให้อ่าแล้วเดี๋ยวโบ๊ทจะเป็นแล้วโบ๊ททำเป็นตัวผนังจรวดแล้วกัน เห็นปะ
เอาหนึ่งนะพี่เอา
เอาแร่มาดิแร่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 
แร่ไม่มีอ่ะ อ๋อนี่เอาเหล็กมาพี่
อ่าเรามาทำจรวดกันดีกว่า
กระป๋องเดี๋ยวผมมากินแล้วก็ใช้
คือผมตื่นเต้นทุกครั้งที่เล่น mod นี้นะครับเป็น mod ที่ผมชอบมาก
เอ้ยเป้ขอขอผมขอทินหนึ่งทินหนึ่งทินสามอันพี่แล้วก็ ขอทินสามอันครับ
อ่าได้ครับเดี๋ยวพี่ไปหาเอ้ยมันอยู่กล่องข้างล่างอ่ะ
เอาโยนให้พี่ไปเมื่อกี้แล้วบอกอยู่กล่องข้างล่าง
อ๋ออันไหนอันไหนทินเหรออ๋ออันนี้เหรอ
เอาทีเรา ใช่ใช่เอามาพี่
ไม่ไม่จะเอาแผ่นอ่ะแผ่นที่ตีเสร็จแล้วอ่ะแผ่นที่เป็นแผ่นแผ่นเสร็จเลยอ่ะ
จะดูแบบผมรู้สึกว่าไม่ไม่ชักไม่แน่ใจ ตัวเองละ
แผ่นแผ่นที่มันเป็นแผ่นสีดำๆสีสวยๆหน่อยอ่ะ
ไม่ใช่นั่นนั่นไม่ใช่พี่ไม่ใช่ โอเครู้สึกว่าแล้วต้อง
อันนั้นแหละ
ต้องใช้ที่ตีอีกหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับโอเค ไม่ทาน
อ้าวแล้วแล้วที่ตีเสร็จหมดแล้วหายไปไหนหมดแล้วอะเสร็จหมดแล้วเอาไปใช้หมดแล้วเหรอ
ใช่ไปคาบเมื่อกี้
อ๋อครับครับเสร็จหมดแล้วฮะ
ใช่ใช่
งั้นเราต้องเอาแร่เหล็กมาตีเพิ่มมาแล้วไม่พอละ
อ่าได้แล้วเย้ แล้วก็กระป๋องกระป๋องกระป๋องหนึ่งอ่ากระป๋องหนึ่งอันครับแล้วก็ปุ่ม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 สา
เดี๋ยวนะ
เผาปุ่มแป๊บ
โอเค steel อยู่นี่
โอเคนะครับเราก็จะได้จรวดแล้วเออท่านผู้ชม เออ
อ๋อจรวดโอ้
โอ้
ตื่นเต้นแบบ
อ๋อ ไฟแช็กอะ
อันนี้คือครบหมดแล้วอ่ะโบอส
ขาดขาดไฟแช็กพี่เป้ ทำไฟแช็กให้หน่อย
ไฟแช็กเอาไปทำอะไรอ่ะ
ทำมาให้หน่อยพี่ โอเคได้ปุ่ม
ได้ได้ไปหาให้ เออลืมไปเลยไฟแช็กมันต้องใช้ด้วยนี่หว่า เดี๋ยวนะ
ไฟแช็กโอเคได้ละไม่เป็นไรพี่พี่เช้าอ่ะไม่ทันใจวัยรุ่นครับ
โอ้ ครับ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 ขอโทษครับแหมรู้สึกผิดเลย
ตอนนี้นะครับปัญหาคือไฟแช็ก
ไหนนี่ครบแล้วเหรอครบจรวดหนึ่งลำแล้วเหรอ
ได้ได้แล้ว
เราจะได้ไปดวงจันทร์กันเลยใช่ไหมเนี่ย
ถุยไม่ใช่ไม่ได้ไป
อ๋อเดี๋ยวเราต้องเติมน้ำมันเติมออกซิเจนเตรียมอาหารเตรียม่ของเตรียมบ้านเตรียมร่มชูชีพโอ้โหมันเป็นเยอะมาก
ใช โอเคนะครับก็เดี๋ยวรู้สึกว่าผมขาดไอ้สีดำๆเนี่ยครับเขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้สีดำๆพี่เป้เอามาให้ผมสักอีกสักสี่อันที่เอาไปตีแล้วอะ
อ๋อไอ้แร่ที่ถูกตีเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมแผ่น
ใช่ใช่แผ่นดำๆอ่าเรียกว่าแผ่นดำๆดูอยู่แค่สองคนเนี่ยเฮีย
เอาเรียกว่าแผ่นแผ่นดำแล้วแผ่นดำแล้ว แผ่นดำดำ
ดูอยู่แค่เนี้ย แม่งดูอยู่แค่สองคนอะแผ่น
ก็เนี่ยตีอยู่เนี่ย อีกเอาอีกกี่อันเอาอีกกี่แกะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดไม่รู้เรื่อง
เอาสี่อัน สี่อันสี่อัน
เอาอีกสี่อันนะโอเค
ใช่ใช่
เดี๋ยวเรารอตีแป๊บนึง
ทำไมเราคลิกกล่องคราฟไม่ได้วะ
โอเคสี่อันพอดีเลย
เอา
อ้าว อ้าว
โอเคเมื่อกี้ผมคลิกกล่องคราฟแล้วมันหลุดนะครับ เป็นอะไรก็ไม่รู้ครับเป็นอะไรก็ไม่รู้พี่เป้ขอแปดอันแปดอัน
อะไรนะครับ
แปดอันพี่แปดอันไม่รู้
แปดแปดอันเลยเหรอ
ใช่พี่ ใช้เยอะมาก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่พอแป๊บนึงใจเย็นทำอยู่ทำอยู่
นี่ได้แล้ว ว้าว ว้าเออว้าเออผมมีไอ้สีดำอยู่แล้วพี่ที่มันตีตีแล้วอะแต่ยังไม่ยังไม่ได้เอาไปตีกับพวกธงทินอะไรเงี้ยมีอยู่มีอยู่ทั้งหมดสิบเอ็ดอัน
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่นี่อยู่นี่ กำลังจะได้ละ โอเคเยี่ยม
ได้สี่อันแล้ว พี่เป้แล้ว
อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวไปตีให้
ขาดอีกสี่อันอีกสี่อันอีกสี่อัน อ๋อคลิกไม่ได้อีกแล้วอ้าวเตรียมตัวหลุด
สี่อันสี่อันใจเย็นดีใจเย็น นี่ไงนี่ไงจะเสร็จแล้ว
ผมคลิกไม่ได้อะพี่ขอหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะอันตรงกลางต้องใช้อลูมิเนียมอลูมิเนียมหมดยังเดี๋ยว
โอเคครับมาแล้วก็เมื่อกี้มันเกิดตัวเกมมันเขาเรียกว่า
อ่ะโอเค เมื่อกี้ตัวเกมระเบิด
ระเบิดเว้ยนะครับก็เราขาดเอ่อให้เป้เขาตีเนี่ยครับไอ้นี่อีกนิดหน่อยนะครับทองแดงทองแดง
ก็คือเราต้องตี
ตี
copper กับ tin นะผสมกันเพื่อให้กลายเป็นทองแดงนั่นเองนะครับ
ใช่
อ่า โอเค
อยู่ดีก็
งั้นเดี๋ยวพี่ไปทำอาหารต่อ
เฮ้ย พี่เป้ครับ
ครับผม
อยู่ดีซาวไมครับมันหายวะ ปึ๊บ จริงๆนะเนี่ย เฮ้ย
หืมทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
ดีซาวหายเว้ยท่านผู้ชม เสียงเปิดปิดประตูไม่มี เกิดอะไรขึ้น ท่านผู้ชมครับ ผมไม่ได้มุดอะไรเลยครับ ยังไม่ได้มุดเลยเลย เฮ้ย what the fuck
เกิดอะไรขึ้นนะโบอส
อยู่ที่เสียงซาวไห้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ
เออของพี่ยังมีอยู่เลยชัดเจนมาก
ก็เมื่อกี้มันหลุดไปก็ช่างมันเลยครับก็ฟังดนตรีไปแล้วกันนะครับ เสียงพงเสียงเพลงไม่ต้องมีครับ <laughs> ก็เดี๋ยว
ปล่อยแม่ง
อรรถรสหายเลยอรรถรสผมหายเลยจริงๆตอนนี้ คือตอนนี้นะครับเราก็พี่เป้ขาดอะไรเนี่ยอีกนิดนึงอีกอีกอีกหน่อยแล้วอีกสามอัน
อ่าพยายามตีให้อยู่ครับแบบหนึ่งฮะ ใจเย็นใจเย็น
ทองแดงทองแดง
นี่เร่งให้สุดแล้วเนี่ยคือถ้าไปตีแทนเครื่องได้นี่ก็ลุกไปตีแทนเครื่องแล้ว
โหดมากครับโหดจริงๆ
โบ๊ทนี่พ่นออกมาจากปากอือ
โอ้โหมาแล้วแปดอันปาพี่เป้ขึ้นโอ
ไป้ไปไปไป
นี่ครับพี่เป้กดดูของคราฟได้นะเวลาดูเวลาผมประกอบเครื่องบินเวลาผมประกอบยาน พี่เป้ดูนี่ดูที่เครื่องนี้ดูที่เครื่องนี้อ่ามา
อ่าไหนไหนไหนไปดูดิ
เห็นปะ เห็นปะพี่
ไม่เห็นเลยเลย
เอากำ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมถ่ายรูปวิดีโอด้วยนะ
เฮ้ย เฮ้ยข้างข้างในนาซาแม่งมีเหมือนแบบเป็นประกายแสงขึ้นมา
พี่เป้ พี่เป้ดูนี่ยกยกโชว์ยกโชว์โย
ไหนไหนอ่ะ โย้ เยโจ้ เฮ้ยจรวด จรวด โอ้
พี่เป้มายกเลยพี่เอายกเอายกยกยกโชว์ยกโชว์พี่เอายกโชว์เลยอ่ะพี่ยกโชว์บ้าง
เออได้จรวดแล้ว ไหนไหนเอาเอาไปให้ดิ
ในกล่องในกล่อง ทำไมถึงเราพยายามไม่โยนของครับเพราะโยนของอันหนึ่งมันเคยหายเว้ย
โอ้ จรวด
พี่เป้วิ่งพี่เป้วิ่งวิ่งวิ่งลงไปงุนพี่แล้วก็วิ่งกลับมาเข้าบ้านลงกระไดไปพี่มันจะน่ารักมากมือดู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 ท่านผู้ชมเอ้ย
เออได้จรวดแล้วดีใจ
วิ่งวิ่งไปฮอกวิ่งวนรอบไก่รอบหนึ่งพี่
โอ้
โอ้
โหจรวด โอ้ เฮ้ยเจ้าไก่เจ้าไก่นายดูจรวดสินายดูจรวด
เจ้าไก่
ดูนี่สิ
เราจะลวด
เจ้าไก่
แม่งลำเดียวอย่างกระถูกหวย
นี่นี่เจ้าไก่นายเห็นอะไรไหม
เจ้าไก่
เจ้าไก่เห็นเห็นจรวดไหมเห็นจรวดไหม
เห็นอะไรไหม
เห็นจรวดไหมนี่เนี่ยเห็นจรวดไหมเออ
เห็นจรวดไหมเจ้าไก่
ไปกันเข้าบ้านกัน
เย้
โอ้ ป่าป่าเอากลับไปใส่กล่องดีกว่า
เฮ้ยเอาไปตั้งเอาไปตั้งได้เลยพี่เอาไปตั้งได้เลย
โอ้ยดีใจอ่ะ
เอาไปตั้งเล
ตั้งได้เลยตั้งไง
ยเอาไปตั้งบนฐานไง
เอาไปตั้งบนแท่นอ่ะนะ
เออแหละ
ไปแล้วครับเราเราได้จรวดมาแล้วฮะตอนนี้โอ้โห
โอ้ กำลังเพิ่งวิ่งขึ้นบ้านอย่างฮา
มาแล้วขึ้นบ้านขึ้นบ้านขึ้นบ้าน โอ้
ตั้งปึ๊ก
ตั้งละ อือ
เออเข้าเข้า สิบ เฮ้ยมีนับมีนับวิเว้ยสิบเก้าแปดเจ็ดแต่เราไม่มีเครื่องครับเรานี่พี่เราขึ้นมันจะเขียนยี่สิบมันจะขึ้นยี่สิบวิเป้
สิบ เก้า เนอะ
ลองขึ้นดู
เฮ้ยเข้าได้ปะอุ้ย
มันจะเขียนยี่สิบวิ
เฮ้ยมันขึ้นยี่สิบอ่ะ
แต่เราไม่มีเราจะไปได้ไงเราไม่มีเครื่องผลิต
อ๋อ เออดีใจอ่ะเฮ้ยมันมันมันดีใจมากอ่ะที่แบบ
เรายังเรายังไม่เรายังเรายังไม่ขอยังไม่คงขอเขียนชื่อนะครับว่าอันนี้เป็นยานของใครนะครับเราทำเสร็จแล้วค่อยเลือกกันดีกว่า
ได้ขึ้นไปอยู่ในจรวดที่สร้างขึ้นมาเอง
ต่อไปที่เราจะทำครับ
อ่าโอเค
คือท่อครับ
เราต้องทำท่อเติมน้ำมันนะ
ก่อนที่จะทำท่อไปเลยพี่เราต้องทำไอ้เครื่องผลิตก่อนผลิตพลังงาน เครื่องผลิตพลังงานนี้ครับก็คือ
เราต้องทำ
อะไรวะไอ้
เป็น fuel loader หรือว่าเครื่องเติมน้ำมันนั่นเองอ่ะ
ครับ
พี่ได้ศึกษามาแล้วทำกันบ้านมานิดหน่อย
แต่ผมลืมนะ นี่อ่ะเครื่องเผาโคพี่เป้ใช้เหล็กสี่อันใช้ท่อเอ่ออลูมิเนียมวายนะครับ อ่า
ไม่ไม่รอบนี้รอบนี้เราใช้นี่ไม่ได้ละเราใช้โคไม่ได้ละเราต้องใช้น้ำมันแล้วรอบนี้
ไม่ไม่พี่ใช้โคเผาใช้โคเป็นพลังงานก่อนพี่น้ำมันไว้เติม
ยังไงอ่ะอ๋อก็คือเครื่องเติมน้ำมันต้องใช้พลังงานด้วย
ใช่
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค มาขุดแร่ต่อ
แป๊บนึงนะพี่ไอ้เครื่องนี้นะครับผมผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นไอ้เครื่อง เครื่องนี้แหละเออ
โอ้โหชีวิต ขุดแร่ทั้งวัน
แป๊บนึงจำไม่ผิดมันน่าจะถูกนะอันเนี้ย แล้วเดี๋ยวเราคราฟเครื่องก่อน
โบทคิดว่าเราปาไข่จาก
อะไรนะพี่
อะไรนะครับเครื่องเติมน้ำมันก่อนนะโบทคิดว่าเราปาไข่จากตรงนี้ไปถึงตรงฟาร์มไก่ไหม
ใช่ ไม่เห็นพี่ผมว่ามันไม่เห็นแน่นอน
อ่ะลอง วู้ อุ้ยถึงว่ะ วู้
นี่เครื่องอ๋อ เราทำอะไรก่อนเดี๋ยวพี่เป้ เอาไง
เราต้องเข้าไปอยู่ในจรวดแล้วทำหน้ามุงมิงก่อน เฮ้ยวอตคง พี่อยู่ในนี้อยู่ในจรวด
เรื่องของพี่ <laughs> เราไปทำจรวดอีกลำหนึ่งดีกว่านะครับยังไงเออ
เออพี่ก็ว่ากันแหละ
เออทำให้ครบสองลำไปเลย
เฮ้ยจรวดแม่งหมุนได้ด้วย โอ้ยมีความสุขว่ะ
เออนะครับ
แค่เข้ามาในจรวดก็ happy แล้ว
ก้าวแรกครับ สู่ดวงดวงดวงจันทร์นะครับดวงจันทร์
เออ
จันทร์เอ้ย
เราก็กะอุ้ย
จันเอ้ยจันจันจ้าขอข้าวขอแกงขอแหวนทองแดงให้น้องข้าเหอะ
เจ็บ
พี่เป้ต้องใช้แผ่นนั้นอีก
ท้องค่าใจ
พี่เป้ต้องใช้แผ่นนั้นอีกแล้วอ่ะไปตีเหอะอ่ะไปตี
อะไรนะ ใช้อีกแล้วเหรอ
เอาพี่เป้อ่ะ
ใช้อีกแล้วเหรอ
เอาไปไป
นั่งตีแผ่นหานี่มันสาม part แล้วนะ
<laughs>
มันใช้อีกแล้วเหรอ
คือเขาเรียกว่ามันเหมือนว่าเป็นเป็นเป็นของหลักไปเลยอะพี่เป็นของหลักของมันนะครับ
โอ้ย คือพี่ตีแผ่นนี้มันสาม part แล้วนะโบท
ไปทำใจทำใจ
โบทไปหาไปหาถ่านไว้พี่หน่อยดิโคอะ
โอ้ได้เลยมีประโยชน์แล้วเว้ยอืม ผมไปหา
เอามาเยอะๆเลย
ผมไปหาโคให้นะครับ
โอ้ยต้องใช้เยอะมากเลยอะโบท
เยอะขนาดไหนอะเยอะเลยโคตรๆเลย
เยอะเยอะจริงเยอะจริง
โคนี่ก็สำคัญ
ใช่แล้วนะครับ
โคนี่ไม่ได้คือวัวนะครับ นะครับ
โคเป็นอะไรนะ
วัว
อ๋อนี่ไงมีถ่านอยู่ด้วยโอ้ยอันนี้ถ่าน
เอา
กองสุดท้ายของที่เราเก็บไว้แล้วนะ
ครับ
หมดแล้ว
โคไม่เก็ตเดี๋ยวพี่ก็วัวไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวเรา ป่ะเราลงไปขุดแร่เนี่ย ปิดประตูบ้านก่อนเดี๋ยวมีตัวอะไรมาเข้าบ้านอีก
ตูใส่ก่อนจะเข้าห้องนอนใส่เกียร์ออโต้ เดิม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อะไรพี่ อ่ะ
โบ๊ททำไมข้างล่างมันเละขนาดเนี้ย
ก็ผมมาขุดไว้ไง
มี creeper มาระเบิดหรือโบ๊ทขุดเนี่ย
ก็เรา ก็เราขุดกัน part ที่แล้วไง ก็เราขุดก่อนก่อนที่เราจะเปิดรายการก็เรามาขุดหาแร่ไง
คือ คือตอนแรกพี่ขุดแล้วพี่ขึ้นมาก่อนเนี่ยพี่ก็ไม่นึกว่าโบ๊ทจะขุดได้เละเทะขนาดนี้นะครับ โอ้โหมีแคนยอนด้วย มันไม่ขุดได้แบบ dynamic มาก
อีพิก แน่นอนโหด
คือทุกอย่างมันเละเละเหมือนโดนระเบิดเลย
ผมคือ creeper ดีๆนี่เองพี่
โอ้ยเป็น creeper กับชาติมาเกิดใช่ไหมสารภาพมาเดี๋ยวนี้นะ
แน่นอนพี่ผมคือตอนก่อนผมคือตัวเขียวๆครับ ที่อยู่ตามตามรูจมูกคนนะครับ
ไม่ใช่เลย แมงวันเปล่า
นั่นเป็นน้ำมูกพี่
เอ้ยไม่มี torch อะโบ๊ท torch หมดเดี๋ยวไปหา torch ก่อน torch
จ อด
torch torch อยู่แห่งไหน
อยู่ไหนกูว่าแล้วต้องลอง
torch เทียนโท ฟ้ากว้าง เดี๋ยวก่อน ไหนวะ
ทอดได้ยินฉันไหม
เอา pickaxe เอา pick
ไม่ได้ยิน
เอา pickaxe ไม้มาจุดไฟเผาเลยวะ <laughs> dynamic เลยวะ
เออจริงๆเอามาตัดไม้ตัดไม้ทำถ่านเดี๋ยวพี่จะได้ไม่ต้องมาขุด
เฮ้ยนี่ไง เออ งั้นเราจบ part เท่านี้ดีกว่าเพราะเราก็ได้จรวดมาแล้วนะครับผมแล้วก็
เออได้ได้
ได้ของอวกาศมาหลายชิ้นแล้วด้วยเหมือนกันนะเนี่ยตอนนี้
จริงๆครับแน่นอนครับ
เรา part หน้าเราก็คงต้องหาวิธีอ่าเติมน้ำมันนะฮะแล้วก็สร้างพลังงานให้กับจรวดของเรานั่นเอง
สร้างที่พลังงานเฮ้ยท่านผู้ชมครับ
อ่า
ไม่เกินครับไม่เกินกี่ part ไม่บอกไม่รู้เหมือนกัน เพราะมันไม่จะได้บินไปนะครับ สำหรับ part นี้ครับ
คือมัน
ผมขอขึ้นข้างบนก่อนเดี๋ยวหลงทาง โอ
ถ้าช้อบก็กดไลค์ Subscribe กันด้วยนะครับ
ครับ
คอนเซปต์เดิมฮะ
ก็ พี่เป้จะมาอีก
คิดถึงทุกคนมากเลยนะครับที่ไม่ได้มาเล่น
นะครับ
Minecraft มานานมากเหมือนกัน
ผมว่าทุกคนน้องๆเพื่อนๆทุกคนก็ต้องคิดถึงพี่เหมือนกันเลยครับ นะครับ
โอ้โหเป็นครั้งแรกที่โบ๊ทพูดเลยมีสาระในในคลิปนะโอ้โหก็ต้องบันไฟเลย
เฮ้ย ผมก็มีสาระทุกคลิปนะพี่ แน่นอนทุกคนใช่ไหม
อาจจะเสียงแปลกๆนะครับผมเพราะว่าไม่สบาย คือซื้อทั้งคลิปอะ ไม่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 ใช่ซื้อนั่นละ อ่ะอันนั้นคนละซื้อละ โอ้ยพี่พูดไม่รู้เรื่องเลยเนี่ยมึนอะ โอ้โหจ๋า
เหนื่อยเหนื่อยโอ้
อ๋อเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย
โอ้โอ้โอ้พูดเหนื่อย
ทำอะไรเหนื่อยครับ อ๋อพูดเหนื่อยพูดเหนื่อย
ไอ้ซื้อเมื่อกี้เหนื่อยเหมือนกันนะไม่ไม่เหนื่อยมันหายใจไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปปิดรายการข้างบนกันดีกว่านะครับน้องๆเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะครับ
อุ้ยเผลอกระโดดเหยียบ เมล็ดแตงโมนี่ปลูกใหม่
เห็นจรวดแล้วแม่งรู้สึกเท่อะพี่อยู่นอกบ้านพี่เป้มาอยู่นอกบ้านเนี่ยบ้านก็สวยงามพี่เป้เฮ้ยโอ้โหไม่ใช่
โบอสบอสมีเพื่อนมาหา
โอ้ยโอ้ยจะตายแล้วเออ เออแล้วเขาก็ไม่ช่วยเราตีครับโคตรโคตรรักน้องอะ
เดี๋ยวตีพลาดโดนโบอส
ดูเป้ดู พี่เป้ดูบ้านเลย
เฮ้ยมีจรวดอยู่บนบ้าน
แม่งสวยนะ
เออ บ้านเราดาวเทียมยี่ห้ออะไรเนี่ยทำไมมันใหญ่อย่าง
เออทำไมทำไมดาวเทียมบ้านเรามันแบบว่ามีมีมีเขาเรียกว่านะมีแหลมๆด้วย
เออเมื่อกี้หลังจากที่มีซอมบี้มาคุยกับโบ๊ทกัดคอโบ๊ทพี่ก็เริ่มไม่ไว้ใจแถวบ้านแล้วเนี่ยเริ่มมองรอบๆนี่มาอีกตัวนึงแล้วเนี่ย
เออ หวัดดีอะแจ้ฉันมาเก็บไข่อะเดี๋ยวฉันต้องเอาไปให้ ซี พีอะ
นี่แน่ Pickaxe Slasher เออเจอไปดิ
เฮ้ยไก่ออกนอกบ้านเต็มเลยพี่เป้เฮ้ยเออมีน้องคนหนึ่งครับเขาคอมเมนต์มาครับว่า ไก่
ว่า
ออกไข่ ไก่
อะไรเกิดก่อนกัน
ไม่อย่าพี่ถ่ายภาพอย่าพี่เอาขึ้นภาพไว้ให้นะครับเขา เขาดูเราอะพี่จนแบบว่าเขาต้องน้องๆต้องไปหามาให้อ่านนะครับนะฮะอย่าพี่ขึ้นภาพไปให้นะครับผมว่าทำไมอะไรเกิดก่อนกันนะครับโอเคสำหรับ part นี้ครับเราจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย พี่โบ๊ท
ออกมา
<laughs>
ถามอยู่
อุ้ยอุ้ย
อุ้ยช็อตกัน
อู้เลือด เลือด เลือด
พี่ระเบิดหมดยัง
หมดแล้ว
ดิ
ทำไมมัน
พี่อย่าปล่อยอย่าปล่อยให้มันรอดอย่า
เออ
พี่วอฟระวังนะยิงโดนโต๊ะพี่วอฟตายเลยนะครับ
ปล่อย
ก็อย่าใช้
เออโดนโต๊ะนี่ตายแน่
เออว่ะเลือดพี่วอฟเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เนี่ยเคนอีกรอบหนึ่งนะครับ เฮ้ยมันไม่ได้เหรอไอไอห่าเอ้ย มันต้องได้สิ เฮ้ยมัน มันเหลือเนี่ยแต่